สวัสดีครับ ก็มาพบกับช่อง TOYTOGRAPH ที่วันนี้จะมาทำการรีวิว Kamen Rider Saber DX Sword Driver Hissatsu Holder and Jackun to Domamenoki Wonder Ride Book นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นธรรมเนียมกับทุกซีรีส์ไปแล้วนะครับ ที่เหล่า Kamen Rider จะต้องมีอุปกรณ์สำหรับเก็บไอเทมต่างๆ ที่เรียกว่า Holder สำหรับ Kamen Rider Saber นี่ก็อาจจะแปลกไปสักหน่อยนะครับ เพราะว่าเข็มขัดชุดใหญ่ที่เข้ามาขายในบ้านเรานั้น ก็ไม่ได้มาพร้อมกับ Holder นะครับ แต่ว่ามาพร้อมกับซุยเซเคนนางเร Emblem กับ Lion Senki Wonder Ride Book ก็เรียกได้ว่าถ้าใครที่อยากได้แบบครบชุดนะครับ ก็คงต้องมาหาซื้อแยกกันแทน แล้วเราก็มาลองเริ่มดูกันเลย ในส่วนของหน้ากล่องก็จะเป็นรูปของ Kamen Rider Saber และแจ็คคุงโตโดมาเมโนกิ Wonder Ride Book ถัดมาก็จะเป็น holder ทางด้านซ้ายและด้านขวา ซึ่ง holder ชุดนี้ก็สามารถเก็บ Wonder Ride Book ได้ถึง สาม ชิ้น และนอกเหนือจากนั้นก็ยังสามารถนำดาบใน Sword Driver มาใช้ท่าไม้ตายได้อีกด้วย DX Sword Driver Hissatsu Holder and Jackun to Domamenoki Wonder Ride Book ในส่วนด้านข้างก็จะเป็นรูปของ Kamen Rider Saber Dragon Jackun และชุด holder นี้ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นรูปของชุด holder เช่นกัน ในส่วนด้านบนก็จะเป็นเสียงต่างๆที่ออกมาจากแจ็คคุงโตโดมาเมโนกิ Wonder Ride Book ถัดมาก็ยังคงเป็นรูปของ Kamen Rider Saber Dragon Jackun ในส่วนด้านหลังก็จะเป็นวิธีการเล่น Wonder Ride Book และการติดตั้ง holder กับเข็มขัด แล้วก็มาลองเริ่มดูด้านในกันเลยสำหรับชิ้นแรกนะครับก็คือ holder ในส่วนด้านขวา ซึ่งในด้านนี้ก็จะเก็บ Wonder Ride Book ได้ สอง เล่ม และรายละเอียด detail ต่างๆ และในส่วนด้านข้างของ holder ก็จะมีอักขระที่เขียนว่าในด้านนี้คุณสามารถใส่หนังสือได้ สอง เล่ม แล้วก็ลองใส่ Wonder Ride Book กันดูถัดมาในส่วนด้านซ้าย ด้านนี้ก็จะสามารถเก็บ Wonder Ride Book ได้ หนึ่ง เล่ม หรือสามารถเสียบดาบเพื่อใช้ท่าไม้ตายได้ และรายละเอียด detail ในส่วนต่างๆ ซึ่งก็ยังคงมีอักขระของ Kamen Rider Saber ที่เขียนว่าคุณสามารถใส่หนังสือหรือดาบก็ได้ แล้วก็ลองใส่ Wonder Ride Book กันดู แล้วก็ลองใส่กับตัวเข็มขัดกันบ้างในส่วนด้านซ้ายนะครับ นอกเหนือจากไว้เก็บ Wonder Ride Book ก็ยังสามารถเปลี่ยนไปเก็บดาบได้อีกด้วย และสามารถกดปุ่มเพื่อใช้ท่าไม้ตายพิเศษ สำหรับคำบรรยายก็คือฟาดฟันอัคคีหลังอ่านอย่างรวดเร็ว แล้วก็มาดูแจ็คคุงโตโดมาเมโนกิ Wonder Ride Book กันบ้าง ก็จะมาในธีมสีเขียว ในส่วนของรูปก็จะเป็นรูปของแจ็คที่กำลังปีนต้นถั่วอยู่ ในส่วนด้านล่างก็จะมีสัญลักษณ์บอกว่าไว้สำหรับใส่กับสล็อตด้านขวาสุดสำหรับแจ็คคุงโตโดมาเมโนกิก็แปลได้ว่าแจ็คและต้นถั่วของโลก เมื่อเปิดมาด้านในก็จะเป็นรูปของแจ็คที่กำลังปีนต้นถั่ว ด้านบนก็จะเขียนว่าแจ็คคุงโตโดมาเมโนกิและรายละเอียดในส่วนของหน้าของการแปลงร่าง อย่างแรกก็คือแจ็คคุงโตโดมาเมโนกิ เด็กหนุ่มและต้นถั่วยักษ์ร่วมกับดาบศักดิ์สิทธิ์อาศัยอยู่ในตัวของคุณ นี่คือหนังสือด้านขวาและยังมีหนังสือเล่มอื่นๆอีก นี่คือพลังในการแปลงร่าง จงใช้มันให้ชำนาญ แล้วก็มาลองฟังเสียงต่างๆกันดู
とある少年がふと手に入れたお豆が巨大な木となる不思議な話。ジャックンとドマメの木。
เสียงแรกก็คือแจ็คคุงโตโดมาเมโนกิ
とある少年がふと手に入れたお豆が巨大な木となる不思議な話。
และเรื่องราวของหนังสือเล่มนี้ก็คือเรื่องลึกลับเกี่ยวกับถั่วที่เด็กหนุ่มได้รับมาได้กลายเป็นต้นไม้ต้นใหญ่ แล้วก็ไปลองเล่นกับ Seiken Sword Driver กันดู
ジャックと豆の木、とある物語の力が剣に宿る。ジャックと豆の木、とある物語の力が剣に宿る。
สำหรับคำบรรยายก็คือชักดาบอัคคี Wonder Rider แจ็คและต้นถั่ว พลังของเรื่องราวอาศัยอยู่ในดาบ
必殺読破。ジャックと豆の木必殺撃ファイヤー。必殺読破。ジャックと豆の木必殺斬りファイヤー。
ジャックンとドマメの木。二冊の本を重ねし時、聖なる剣に力が宿る。ドラゴンジャックと豆の木、二つの属性を備えし刃が研ぎ澄まされる。烈火抜刀。二冊の本を重ねし時、聖なる剣に力が宿る。ドラゴンジャックと豆の木、二つの属性を備えし刃が研ぎ澄まされる。
ก็ทำให้เราได้ร่างฟอร์มของ Kamen Rider Saber ในชื่อว่า Kamen Rider Saber Dragon Jack Kung สำหรับคำบรรยายก็คือ ชักดาบอัคคี เมื่อหนังสือทั้งสองซ้อนกัน ดาบศักดิ์สิทธิ์ก็จะได้รับพลังเพิ่ม Wonder Rider Dragon Jack โตมาเมโนกิด้วยพลังของสองธาตุใบมีดได้ถูกลับให้คมขึ้น ก็เป็นรูปแบบของการใช้หนังสือสองเล่มที่ไม่ได้คอมโบกันนั่นเองก็ทำให้เราได้ร่างฟอร์มของ
必殺読破。ドラゴンジャックと豆の木二殺撃。ファファファイヤー。必殺読破。烈火抜刀。ドラゴンジャックと豆の木二殺切り。ファファファイヤー。
Kamen Rider Saber ในชื่อว่า Kamen Rider Saber Dragon Jack Kung สำหรับคำบรรยายก็คือ ชักดาบอัคคี เมื่อหนังสือทั้งสองซ้อนกัน ดาบศักดิ์สิทธิ์ก็จะได้รับพลังเพิ่ม Wonder Rider Dragon Jack โตมาเมโนกิด้วยพลังของสองธาตุใบมีดได้ถูกลับให้คมขึ้น ก็เป็นรูปแบบของการใช้หนังสือสองเล่มที่ไม่ได้คอมโบกันนั่นเอง
必殺読破。ドラゴンジャックと豆の木二殺撃。ファファファイヤー。必殺読破。烈火抜刀。ドラゴンジャックと豆の木二殺切り。ファファファイヤー。
ก็ทำให้เราได้ร่างฟอร์มของ Kamen Rider Saber ในชื่อว่า Kamen Rider Saber Dragon Jack โตมาเมโนกิ Wonder Ride Book.
ドラゴン、ライオン、ジャックと豆の木、三属性の力を宿した強靭な剣がここに降臨。
และนี่ก็เป็นรูปแบบของการใช้หนังสือสามเล่มแบบที่ไม่มีธาตุไหนตรงกันเลยคำบรรยายก็จะแปลได้ว่าชักดาบอัคคีเมื่อหนังสือสามเล่มซ้อนกันเมื่อนั้นดาบศักดิ์สิทธิ์ก็จะถูกเติมเต็มด้วยพลัง Wonder Rider Dragon Lion แจ็คโตมาเมโนกิใบมีดอันทรงพลังโดยการสืบทอดพลังของสามธาตุ
必殺読破。ドラゴン、ライオン、ジャックと豆の木、三殺撃。ファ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 イヤー。必殺読破。烈火抜刀。ドラゴン、ライオン、ジャックと豆の木、三殺撃。ファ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 イヤー。
และนี่ก็เป็นลูกเล่นของ DX Sword Driver Hissatsu Holder และ Jack Kungto Domamenoki Wonder Ride Book ในส่วนของ Holder นะครับก็ไม่น่าจะมีลูกเล่นอะไรเพิ่มเติมแล้วแต่ในส่วนของ Wonder Ride Book นะครับก็ยังขาดหนังสืออีกสองเล่มที่จะมาทำการคอมโบกันซึ่งตัวหนังสือเล่มกลางนะครับก็คาดว่าน่าจะเป็นซารุโทบิซาสึเกะของ Kamen Rider Kensan แต่เล่มด้านขวาก็ยังไม่มีรายละเอียดอะไรออกมานะครับสำหรับแจ็คคุงโตโดมาเมโนกิ Wonder Ride Book เล่มนี้นะครับถ้าใครไม่อยากเก็บในรูปแบบของ DX ก็มีให้เลือกเก็บในรูปแบบของกาชาปองแล้วก็ candy toy ซึ่งถ้าไม่ได้ซีเรียสเรื่องลูกเล่นของหน้าในเรื่องผมว่าก็เล่นได้เหมือนกันนะครับยังไงก็ลองพิจารณากันดูสำหรับ Sword Driver Hissatsu Holder และแจ็คคุงโตโดมาเมโนกิ Wonder Ride Book ถ้าชอบก็สะสมถ้าไม่ชอบดูรีวิวแล้วก็ผ่านไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ